ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Live on Me ทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะมาแชร์วิธีการใส่แบตแล้วก็วิธีการติดตั้งกล่อง EM กันค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มสมรรถนะให้กับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเรานะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราศึกษาวิธีการต่างๆจาก YouTube นะคะ แล้วก็เรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตบ้าง แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ค่ะ เราก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นผู้รู้ที่เก่งแต่อย่างใดนะคะ บางอย่างอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะคะ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กันตามสะดวกเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าวิธีการที่เราทำอยู่อาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ อย่าเพิ่งทำตามหรือว่าอย่าเพิ่งเชื่อเรานะคะ ลองหาความรู้เพิ่มเติมจากช่องทางอื่นๆด้วยค่ะ เราเพียงอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการของเราเท่านั้นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเลย ก่อนที่เราจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับแบตหรือว่าตัวเครื่อง ให้เราทำการเอาเบรกเกอร์ลงทุกครั้ง ก่อนที่จะเริ่มทำการ service ต่างๆ แล้วจากนั้นถอด U-box ทั้ง 4 ตัวออกเลยค่ะ จะสังเกตได้ว่าแบตที่ให้มาจะเป็นแบตตะกั่วกรดทั้ง 5 ลูกเลยขนาด 12 โวลต์ 20 แอมป์ เราจะทำการถอดออกมาทั้งหมด 5 ลูกเลยนะคะ แล้วจากนั้นเราจะนำแบตที่เราเตรียมไว้อีก 1 ลูกมาทำการขนานกันนะคะ ดังภาพเลย รวมแล้วทั้งหมด 6 ลูกทิ้งไว้ประมาณ 1 คืน หรือ 5-6 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำค่ะ เพื่อที่เราจะปรับสภาพโวลต์ให้มันเท่ากันทุกตัวนะคะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ แบตเตอรี่ตัวใดตัวหนึ่งอาจจะบวมเร็วกว่าปกติได้ แล้วก็อาจจะพังเร็วกว่าปกตินะคะ เพราะว่ารับภาระมากกว่าลูกอื่นๆค่ะ เมื่อครบจำนวนชั่วโมงแล้วก็นำแบตทั้งหมดมาต่ออนุกรมกัน เพื่อให้ได้จำนวนโวลต์ขนาด 72 โวลต์นะคะ ตามคลิปเลย แล้วก็ใส่แบตเข้าไปที่เดิมของมันเลยนะคะ จากนั้นเราก็หาแผ่นโฟมนะคะ มายัดระหว่างแบตให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะป้องกันแบตเตอรี่กระเทือนในระหว่างใช้งานค่ะ สำหรับกล่องที่ติดรถมานะคะ เราก็ถอดออกมาเลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้นำกล่อง em 50 ของเราเข้าไปทดแทนนะคะ การต่อสายไฟนะคะ ให้ดูตาม mark แถบสีที่เขาให้มาเลยค่ะ โดยต้องจำไว้ว่าไฟขั้วบวกสีแดงแล้วก็ไฟขั้วลบสีดำนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังเลยอย่าให้สายไฟผิดขั้วนะคะ ไม่เช่นนั้นจะทำให้กล่องหลับทันทีเลย ส่วนสายมอเตอร์นะคะ ก็ทำการต่อสีน้ำเงิน สีเขียว สีแดงตามโค้ดที่กล่องเลยค่ะ อ้อเราลืมบอกไปนะคะ ร้านที่เราซื้อกล่องมาเขาก็จะแถมคู่มือมาให้เราด้วยอยู่แล้วค่ะ ปลั๊กกล่อง EM50 นะคะ ที่ทางร้านให้มาจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันนะคะ ชุดแรกจะเป็นสายสัญญาณกันขโมย สามารถเสียบเข้ากับสายสัญญาณกันขโมยของเดิมที่ติดรถมาได้เลยค่ะ ปลั๊กชุดที่ 2 ก็จะเป็นปลั๊กพวกสัญญาณเซ็นเซอร์ฮอนะคะ ก็สามารถเสียบเข้ากับของเดิมได้เลยค่ะ มาถึงปลั๊กชุดที่ 3 กันนะคะ ชุดนี้ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรค่ะ เริ่มจากเส้นสีเหลืองก่อนเลยละกันเนาะ คือสัญญาณไฟจากสวิตช์กุญแจค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มาที่สัญญาณคันเร่งกันค่ะ ปลั๊ก EM50 นะคะจะเป็นสีชมพู เขียว ดำนะคะ ส่วนปลั๊กของตัวรถนะคะจะเป็นสีแดง เหลือง ดำค่ะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นสัญญาณเกียร์ R ค่ะ ของปลั๊กกล่อง EM50 นะคะก็จะเป็นสีเทา เขียวน้ำตาลนะคะ ส่วนของรถนะคะก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงินและสีขาวค่ะ มาถึงส่วนของไฟเบรกนะคะ กล่อง EM นะคะจะเป็นสีม่วง ส่วนตัวรถนะคะจะเป็นสายสีเขียวบวกสีเหลืองค่ะ ในส่วนของปลั๊กชุดเกียร์นะคะ กล่อง EM จะเป็นปลั๊ก3เส้นที่มีสีเขียวขาว คือเกียร์1ส่วนสีดำสีขาวคือเกียร์3ส่วนสีเขียวและสีน้ำตาลคือสายกราวค่ะ ส่วนของตัวรถนะคะก็จะเป็นสีเขียวมิ้นท์เป็นเกียร์3สีน้ำตาลขาวเป็นเกียร์1เราจะเว้นช่องกลางที่ต่อกับเส้นสีเขียวน้ำตาลของ EM 50 ไว้นะคะ เพราะเส้นนี้จะเป็นเส้นกราวค่ะ ไม่จำเป็นต้องต่อก็ได้ ในส่วนของสัญญาณเกียร์ P นะคะ กล่อง EM 50 จะเป็นสีแดงดำ เขียวน้ำตาล ส่วนตัวรถนะคะจะเป็นเส้นเดี่ยวเลยสีเหลืองส้มนะคะ ในการต่อจะต้องให้สายของรถนะคะ ตรงกับเส้นสีแดงดำของกล่อง EM ค่ะ ต่อกันด้วยเส้นสัญญาณสีขาวจากกล่อง EM นะคะ จะเป็นสัญญาณจอแสดงผลความเร็วค่ะ ในที่นี้นะคะเราจะต่อกับเส้นเดี่ยวสีม่วงของตัวรถได้เลยค่ะ ก็จะเหลือ3ปลั๊กนะคะที่เราไม่ได้ใช้งาน ก็จะมีปลั๊กสำหรับเสียบจูน ต่อมาก็จะเป็นปลั๊กอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นปลั๊กสำหรับเกียร์ S ค่ะ หรือสปอร์ตนั่นเอง คือสีเหลืองขาว แล้วก็สีเขียวน้ำตาลค่ะ ส่วนปลั๊กสีเขียวดำนะคะ ของตัวรถจะเป็นสัญญาณจากปุ่มประแจเครื่องมือนะคะ ในที่นี้เราไม่ได้ใช้งานค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจว่าปุ่มไหนเส้นไหนนะคะ วันนี้เราจะมีทริคเล็กน้อยนะคะ มาแนะนำกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องตั้งค่ามิเตอร์วัดโอห์มนะคะ แล้วก็นำเข็มมิเตอร์เส้นใดเส้นหนึ่งไปเสียบตรงขั้วลบของแบต แล้วนำเข็มของมิเตอร์อีกด้านไปแตะสายที่เราต้องการทดสอบค่ะ จากนั้นกดปุ่ม ถ้ามีเสียงดังขึ้นนะคะ หรือค่าโอห์มขึ้นก็แสดงว่าเส้นนั้นคือสัญญาณของปุ่มนั้นนั่นเองค่ะ อย่าลืมจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนื่องจากเราเปลี่ยนไปใช้แบตเตอรี่ขนาด 72 โวลต์แล้ว กระแสแอมป์ของกล่องที่จ่ายจะมีกำลังมากขึ้น เราจึงจำเป็นต้องทำการเปลี่ยนเบรกเกอร์ให้มีขนาดแอมป์สูงขึ้นตามไปด้วย ในที่นี้เราเลือกใช้ขนาด 125 แอมป์จากของเดิมที่ 60 แอมป์ค่ะ ถ้าหากเรายังวิ่งที่ 60 แอมป์อยู่ เวลาวิ่งวิ่งอยู่นะคะ รถก็อาจจะดับกลางอากาศไปเลยก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าเบรกเกอร์มันรับไม่ไหวค่ะ จึงควรเปลี่ยนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการเสียบปลั๊กกับกล่อง EM นะคะ ตามขนาดของช่องเลยค่ะ แล้วก็ทำการปิดฝากล่อง จากนั้นก็ทำการเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการเสียบปลั๊กสายจูนกับกล่องนะคะ ต่อเข้ากับคอมเลยค่ะ สายจูนนี้นะคะ เราสั่งมาจากแอปส้มค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการเปิดเบรกเกอร์แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจค่ะ แล้วก็ทำการเปิดโปรแกรม WorldToy EMV3 ขึ้นมา หน้าตาก็ตามภาพเลยค่ะ จากนั้นก็กด Open แล้วก็กด Connect ค่ะ ค่าตรงโมเดลนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจมันจะขึ้นว่า EM 100 ทุกครั้งที่เราเปิดมานะคะ จากนั้นก็ทำการเลือกกระแสไป 72 โวลต์นะคะ ที่เราได้ทำการเพิ่มแบตไปก่อนหน้านี้ ส่วนการตัดระบบนะคะ เราตั้งไว้ที่ 63 โวลต์ค่ะ ส่วนกระแสนะคะ เราตั้งไว้ที่ 60 แอมป์ค่ะ แล้วรอบตั้งไว้ที่ 1,500 RPM เกียร์ 1 เราตั้งไว้ที่ 35% นะคะ ส่วนเกียร์ 2 เราตั้งไว้ที่ 65% แล้วก็เกียร์ 3 ตั้งไว้ที่ 100% เลยค่ะ มาต่อกันที่หน้าที่ 3 นะคะ โพเราตั้งค่าไว้ที่ 26 ค่ะ ในส่วนของหน้าที่ 4 หน้าที่ 5 นะคะ เราไม่ได้ไปยุ่ง เราไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรเลยค่ะ ให้ตั้งค่าตามค่ามาตรฐานของโรงงานเลย จากนั้นก็ทำการกด Parameterize แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ มาดูผลการตั้งค่าของเราเลยค่ะ เกียร์ที่ 1 นะคะ ล้อลอยหน้าไมล์จะอยู่ที่ 54 รอบนะคะ จะแสดง 520 RPM ค่ะ เกียร์ 2 นะคะ ล้อลอย หน้าไมล์อยู่ที่ 96 ถึง 97 รอบจะแสดงที่ 940 RPM ค่ะ ในส่วนของเกียร์ 3 นะคะ หน้าไมล์จะอยู่สุดแค่ 99 นะคะ เพราะว่าไมล์รับได้แค่นี้ค่ะ ส่วน RPM จะอยู่ที่ 1,480 RPM นะคะ เนื่องจากเราเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปเป็น 72 โวลต์นะคะ ดังนั้นเราจะต้องไปแก้ไขสายไฟที่โชว์หน้าจอด้วยค่ะ หรือเราอาจจะหาวัดโวลต์ดิจิตอลมาติดเพื่อแสดงผลแบตเตอรี่ก็ได้นะคะ โดยเราสามารถต่อที่วัดโวลต์เข้ากับสวิตช์กุญแจได้เลยค่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถอดปลั๊กตรงนี้ออกด้วยนะคะ เพื่อที่หน้าจอจะได้แสดงผลสถานะแบตเตอรี่ที่ 72 โวลต์ค่ะ ถ้าเรายังเสียบปลั๊กอยู่นะคะ หน้าจอก็จะยังโชว์ที่ 60 โวลต์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการประกอบน้องให้เรียบร้อย แล้วก็จะออกไปทดสอบขี่จริงกันค่ะ อันนี้จะเป็นการแสดงความเร็วนะคะ ก่อนที่เราจะทำการเพิ่มแบตแล้วก็เพิ่มกล่องนะคะ เกียร์ 3 หน้าไมล์ก็จะอยู่ที่ 56 ถึง 60 ความเร็วสูงสุด GPS วัดได้ประมาณ 45 GPS นะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเพิ่มแบตเป็น 72 โวลต์แล้ว แล้วก็เพิ่มกล่อง EM 50 เข้าไป ความเร็วน้องนะคะ ที่เกียร์ 2 ก็จะวัดได้ที่ 90 หน้าไมล์รถนะคะ ส่วนเกียร์ 3 นะคะ จะวัดได้ที่ 99 หน้าไมล์รถค่ะ ส่วน GPS ที่เราวัดได้จริงๆนะคะ วัดได้ที่ 76 GPS ค่ะ ที่วัดได้ไม่ตรงกันนะคะ เพราะว่าหน้าไมล์รถจะวัดได้ไม่ค่อยตรงกับ GPS จริงๆนะคะ สรุปเลยละกันนะคะ การเพิ่มแบตเตอรี่ 72 โวลต์นะคะ และการเพิ่มกล่อง EM 50 เข้าไป สามารถทำให้รถวิ่งได้เร็วและก็แรงขึ้นจริง แต่ระยะทางในการขับขี่อาจจะสั้นลงได้ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเราเพิ่มแค่โวลต์แต่ไม่ได้เพิ่มกระแสแอมป์ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับการขับขี่ของผู้ใช้งานเองด้วยค่ะ ถ้าขี่เร็วก็อาจจะได้ระยะทางที่สั้นลง ถ้าขี่ช้าก็อาจจะได้ระยะทางที่มากขึ้น คลิปหน้าเราจะทำอะไรต่อ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ